แมวที่สนใจติดต่อรถแล้วก็ทักมาทางเพจเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดิฉันสนใจรุ่น Honda อี เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์สามไว้ค่ะ
ค่ะอันนี้คุณลูกแมวก็ได้อ่านรายละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะคะ เป็นรถยนต์ Honda City รุ่น อี เอ็กซ์ สองพันสาม นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม ค่ะลูกค้า อ่ารถยนต์ตัวนี้เป็นมือสองแต่ว่าเราเพิ่งอ่าจะเปลี่ยนยางทั้งหมดสี่เส้นค่ะรอบคันเลยแล้วก็จะมีเปลี่ยนชุดเบรกทั้งชุดเลยค่ะลูกค้า
อันนี้คือเปลี่ยนปีใช่ไหมคะ
อ่าทางเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะลูกค้าแล้วก็จะตัวนี้จะรถยนต์จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะครอบคลุมสามเดือนค่ะไม่ระบุอ่า
โอเคค่ะ
ตัวเจ้าของรถก็คือคุณลูกแมวได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่า รถยนต์ตัวนี้ที่เราเสนอราคาไปอยู่ที่สองแสนหกค่ะคุณลูกแมวอ่าโอเคกับราคานี้ใช่ไหมคะ
ขอต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมคะสักสองแสนห้าเพราะว่าพอดีต้องมีรายจ่ายเยอะแยะ
อ
อาจจะเหลือืแค่สองแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่าในราคาสองแสนหกนี่เรารวมประกันภัยชั้นหนึ่งให้คุณลูกแมวไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็เพิ่งทำการเปลี่ยนยางเปลี่ยนชุดเบรกให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
แต่ถ้าสองแสนหกอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถที่จะออกค่าประกันเองได้ไหมเพราะว่าจะได้ตัดค่าประกันเป็นสองแสนห้าเลย
อ๋อทางเราอ่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งให้คุณลูกค้านะคะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเรื่องเดินเดินเดินงานเองอะค่ะลูกค้า สองแสนอ่าสองแสนหกอะค่ะเป็นราคาแบบมาตรฐานสำหรับรถยนต์รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าราคาเปิดตัวค่ะออกห้างมาเมื่อปีสองพันสามอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันเลยนะคะลูกค้า
ถ้าสองแสนห้าเนี่ยก็ยังพอไหวนะคะพอที่จะเซ็นที่จะรับรถได้แต่ว่าถ้าสองแสนหกเนี่ยคือไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเยอะๆเนี่ยจะค่าห้องค่านู่นค่านี่อะค่ะ
อ๋อ
ช่วยแบบว่าลดให้อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า สองแสนห้าเหรอคะลูกค้า
ใช่ค่ะ อาจจะให้ออกค่าประกันเองก็ได้นะคะไม่ติดค่ะไม่เป็นไรแค่ออก
อ๋อลูกค้าสะดวกไปทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ต้อง
แบบว่าหักลบกันได้ไหมคะหรือว่ายังไงอะไรยังไง
อ๋อตัวเนี้ยค่ะอ่าด้วยความที่กิโลไมล์มันไม่ได้มากเพราะว่าเป็นรถที่สภาพดีค่ะลูกค้าแล้วก็ ก็มีร่องรอยการใช้งานตามปกติตามระยะเวลานะคะ ถ้าคุณลูกแมวสนใจที่สองแสนห้าใช่ไหมคะ
ห้าค่ะ
อืมมีภาระหนี้สินต่างๆด้วยใช่ไหม่
ใช ค่ะ
อืม
สามารถที่จะลดหย่อนได้บ้างไหมคะ
อ่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะคะ
ได้
อ่า ในรถรุ่นเนี้ยค่ะตามช่วงเวลาที่เพิ่งออกมาค่ะ รถจะมีราคาอยู่ที่สามแสนหกถึงสองแสนเก้า อ่าซึ่งก็จะมีสภาพการใช้งานตามปกติที่ระยะเวลานะคะแต่ว่าถ้า สองแสนห้า แล้วคุณลูกแมวไปทำประกันเองอ่าก็โอเคค่ะถ้าคุณลูกแมวพร้อมจ่ายเป็นเงินสดภายในระยะเวลา วันนี้หรือพรุ่งนี้ทางเราก็จะลดให้ได้นะคะลูกค้า
ได้ค่ะงั้นก็คือจ่ายวันนี้จบดีลได้เลยค่ะจะเอาเอกสารมาให้เซ็นได้เลย
อ่า อืมวันนี้ได้ค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นให้สะดวกไปส่งให้คุณลูกค้าเลยไหมคะหรือว่าคุณลูกค้าสามารถขับกลับได้เลย
อ่ามาส่งที่บ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวจะส่งเอกสารไปให้นะ
ได้ค่ะก็ ดีลกันที่สองแสนห้านะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ